เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย โอเคผมคาราสึกับเบโลเบตตี้เนี่ยก็เข้าเกมมาแล้วนะผมก็เป็นตัว legend รายเดือนตัวใหม่นะผมของเดือนนี้นั่นเองนะโอเคผมมีประมาณเกือบ 4,000 เพชรนะผมก็จะสุ่มให้ดูผมว่ามันออกยากแค่ไหนนะฮะตัวที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็นคาราสึมากกว่าหรือเปล่านะเพราะว่าเบโลเบตตี้เนี่ยแลดูจะเล่นยากนะผมแต่ว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ยน่าจะเก่งอยู่นะฮะก็ไม่รู้จะไหวขนาดไหนนะผมก็ต้องรอดูรีวิวนะผม โอเค แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยฮะจนกว่าจะ เวล100ทั้ง2ตัวละครนะผม skip ไป มาเลยผมตัวแรกคาราสึนะ ออกง่ายอยู่เนี่ย100เพชรเท่านั้นนะผมออกแล้วนะคาราสึ skip ด้วยความรวดเร็วเลยนะผม เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้เบโลเบตตี้มากกว่าคาราสึนะแต่ว่าคาราสึมันก็เก่งอยู่นะ <laughs> แล้วก็เท่ด้วยนะผม โอเคหวังว่าทุกคนจะสุ่มได้นะผมแต่ว่าก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเอียกใหม่จะมาแล้วนะผม แข็งใจเอาไว้นะ โอ้โห3ตัวเลยว่ะ4ดาว ผมเนี่ยก็ยังไม่สุ่มผมไอดีหลักนะมีประมาณ 2,000 เพชรนะผมตอนนี้เก็บไว้ผมรอเรียวคุกิวเท่านั้นนะ โอเค skip ไปไม่มา ตอนแรกนึกว่าจะมีสีน้ำเงินมาสักหน่อยผมสำหรับตัวละครใหม่ทั้ง2ตัวนะแต่ว่าไม่มีเลยผมน่าจะเก็บสีน้ำเงินไว้ให้เรียวคุกิวแน่นอนเลยนะเนี่ย <laughs> รอสุ่มได้เลยนะผม มาเป็นโล่น้ำเงินนี่ดีเลยเนี่ยโห โอเคไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีตัวสเต็ปตัวอะไรมานะผมแต่ว่า อาจจะเป็นพวกคณะปฏิวัติ2ตัวที่เหลือก็ได้นะผม2ขุนพลนะฮะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมโอเค มา กดต่อไปครับผมยาวๆนะเหลือ 3,500 เพชรนะผม <sighs> ก็เงียบคลิปมานานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะออกมาตอนไหนนะผม ออกมาได้เร็วยิ่งดีนะผมจะได้เหลือเพชรเยอะๆนะฮะโอ้ซันจิ พูดแล้วเครียดนะเนี่ยไม่น่าเสียเพชรในไอดีหลักไปสุ่มซันจิเลยนะครับ700กว่าเพชรรู้สึกเสียดายมากเลยลุงงี้เอามาสุ่มไอ้พวกคาราสึเบลเวตี้ยังดีกว่าเยอะเลยเนี่ย ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะผมว่าซันจิมาก็ไม่ต้องไปสุ่มอีกแล้วนะ <laughs> ถ้ามันจะน่าสงสารขนาดนี้นะผม โอ้ยโอเคใกล้ได้บัตรดำแล้วนะผม มา skip ชึบ ชึบ โอ้ยไม่มาฮะ ไปก็ต่อครับ บัตรดำใกล้มาแล้วผม โอเค skip ไปไม่มาอีก น่าจะได้บัตรดำแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเราไปทีเดียวเลยแล้วกันนะผม2ใบ มาฮะกดต่อไปนะผมยาวๆไม่มาอยู่ดี เงียบเลย เงียบกิ๊บเลยท่าไม่ดีแล้ว พอหรือเปล่าวะเนี่ยเพชรน่าจะพอนะ <laughs> หวังว่านี่ไงคาราสึมาแล้วนะผม โอเคไปครับลุยต่อ ไม่มา ไม่เป็นไรรู้สึกเบโลเบตี้โผล่มาหรือยังวะเนี่ย <laughs> ทำไมเบโลเบตี้ออกยากเหลือเกิน โอ้ยเนี่ยคาราสึเวล80แล้วเนี่ยโอ้โห เบโลเบตี้อยู่ไหนอ่ะ ออกยากออกเย็นมากนะผมคาราสึนี่คือออกรัวๆเลย เฮ้ยออกมาหน่อยสิเจ๊ โอเคสุ่มต่อครับ เพชรยังเหลือๆอยู่ยังปลอดภัยอยู่นะคือคาราสึเวล80แล้วด้วยยังเหลือบัตรดำอีกนะผม มันก็ต้องได้เวล100อยู่บ้างแหละ2ตัวนี้นะฮะ เพชรอาจจะเหลือๆนะผม ไม่แน่ไม่แน่ มาโอ้โห ยังไม่มาอีก มาให้หน่อยเถอะ เบโลเบตตี้ skip ไป คาราสึออกบ่อยเกิน โอ้โห โอเค skip โอ้ย มา เบโลเบตตี้มาได้แล้ว ในที่สุดก็มานะผมโอ้โหกว่าจะมาเบโลเบตตี้ ตัวแรกด้วย คาราสึมันปาไปเวล80แล้วเนี่ย เพิ่งมานะ โอเคมาว่ากันต่อนะผมเบโลเบตตี้ตัวแรกมาแล้วนะฮะไม่เป็นไรไปลุ้นบัตรดำเอานะผมก็น่าจะเวล100กันเร็วอยู่นะฮะ แต่ว่าคาราสึจะไม่เวล100ก่อนนะ ถ้ารีบเกินเนี่ยคือคาราสึนี่ได้โคล่าแน่นอนนะเนี่ย เบโลตี้ออกมาเยอะๆหน่อยเบโลเบตตี้ มา โอเค skip โอ้โห ใกล้ได้บัตรดำแล้วผมเดี๋ยวเราพอได้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปสุ่มบัตรดำกันก่อนแล้วกันนะฮะจะได้รู้ว่าต้องสุ่มกี่ตัวนะครับผม ชืบ ไม่มา ยังเงียบกริบอยู่นะผมเบโลเบตตี้ออกมาแค่ตอนนั้นก็เงียบเลยนะผม มาครับ โอ้ยคาราสึเอ้ยออกเยอะเหลือเกิน แต่ตัวมันเก่งนะโอเคเวล90แล้วดูดิ <laughs> โอ้โหโอเคบัตรดำได้แล้วผม2ใบไปสุ่มบัตรดำกันดีกว่านะครับผม มาเบโลเบตตี้2ตัวเลย จัดมา ชึบ ขอดูหน่อยนี่ธงอะไรเอ่ย สายอะไรสายโล่โอเคเบโลเบตตี้นะผมเวล70เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เบโลเบตตี้อีก1ตัวขอร้องละ มา โอเค เบโลเบตตี้เบโลเบตตี้ โอ้โหชัดเจน เฮ้ย อีกตัวเดียวครับผมเวล100โอเค เฮ้ยมา เบโลเบตตี้นี่คือยากเลย ออกมารัวๆนี่คือยากมากคาราสึมันออกมาเยอะกว่านะ โอ้ย เบโลเบตตี้ ออกมาได้แล้วออกมาเยอะๆเลย skip นี่ต้องงี้เวล80นะผม เหลืออีก4ตัวนะเบโลเบตตี้คาราสึเหลืออีก1ตัวจะเวล100นะครับผมมาลุยกันเพชรเหลือๆไปครับ 2,000 กว่าเพชรน่าจะพออยู่ โอ้โห มา กดต่อด้วยความรวดเร็วนะผม เวล100ทั้งคู่ฮะ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ ทำไม่ได้ก็ยัดเศษเอา <laughs> มา skip โอ้สวยเบโลเบตตี้ออกรัวๆอย่างนี้สิ เหลืออีก3ตัวนะผมเบโลเบตตี้คาราสึเหลืออีก1ฮะ skip สวยคาราสึครบเรียบร้อยนะผมเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคาราสึนะผมโอ้โห สุดยอดฮะ มา skip ยังไม่มาผมเบโลเบตตี้ โอเค กดต่อนะผม skip ไปเอ้ยคาราสึมาเพิ่มทำไมแล้ว โคล่าจนได้นะผมโอ้โหอิ่มเลยทีนี้ 2,000 เพชรนะผม เบโลเบตตี้เบโลเบตตี้โอ้โห ไม่มาไม่มา ไม่เป็นไรผม 2,000 เพชรเพื่อเบโลเบตตี้3ตัวนะผม มาดูว่าจะออกหรือเปล่านะ ยังไม่มานะผม skip ไป ชึบ โอ้โห ยังอีก กดต่อฮะ เบโลเบตตี้ต้องมาแล้ว โอ้ยพี่หลง เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆไหลยาวแน่นอนดูทรงแล้ว <laughs> skip เบโลเบตตี้โอ้โหเผามิงยกขบวนมาเลย โอ้โห โอเค กดต่อฮะ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อแท้ สายโล่ยังไงเบโลเบตตี้โอ้โหจินเบ ให้ตายเลยอย่ามันหลอกกันเถอะขอร้องนะ เอ้ยไม่อีกแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นก็จะเวล100อยู่แล้วออกมาให้หน่อยได้ไหม โอ้โหไม่ใช่เองคาราสึ โถ่เอ้ย มา ชุบ ได้แล้วนะผมเหลืออีก2ตัว เนี่ยอีก2ตัวนะ ภารกิจแล้วก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมเบโลเบตตี้เบโลเบตตี้ โอ้อุ้ยมีอัลเบอร์ด้วยเหรอตู้นี้ สุดยอดเลยว่ะ ถือว่าได้อยู่เนี่ย มาครับ โอ้โหแล้วมีกล่องทองทำเพื่อ ไปฮะ กดต่อนะผม ต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห 1,500 เพชรนะผม ยังพอมีโอกาสนะผมอีก2ตัวที่เหลือนะ มา มิสเตอร์ที โอ้โหเอ้ย อีกไม่กี่ตัวก็ไม่ออกให้หน่อยอะเนี่ยฮะ เพชรจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นี่ต้องบ่นนะผมมาแล้วฮะ อีกตัวเดียวเท่านั้นเบลเบตตี้ ได้โปรดออกให้หน่อยเถอะนะขอร้อง <laughs> อย่าให้มันต้องไหลไปมากกว่านี้เลย skip โอ้ย ยังไม่มาอีกฮะไม่เป็นไร เหลืออีก 1,300 ฮะอีก1ตัวมันต้องออกบ้างแหละมา ด้วยความรวดเร็วเลยนะผม skip ไป ฮึบ มา เบลเบตตี้ โอ้ยพ่อ ไม่ เอ้ยเบลเบตตี้ ออกมาได้แล้ว โอ้ ยังไม่ออกอีกนะครับผมมา ได้โปรดตัวสุดท้ายเท่านั้นเบลเบตตี้ ออกมาเลย มา ชึบ โอ้โหนามิ ยังอีกนะผมเบลเบตตี้ได้โปรดเถอะ นะขอร้องคาราสึไม่ต้องออกขอเบลเบตตี้ ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โหไม่ใช่ ตัวนี้โอ้โหโล่แดงเหมือนกันอีกเอามาหลอกกันอีก โอ้โห skip ไป เรียบร้อยนะผมโอ้โห กว่าจะครบนะฮะเรียบร้อยนะผมเบโลเบตตี้ก็เวล100เป็นที่เรียบร้อยอีก1ตัวนะผมโอ้โห ไหลยาวเลยโอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณเท่านี้ผมใครมีความเห็นไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม